คือตอนนั้นนะตรงๆเลยนะมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นป้าแก่ๆคือไปที่ไหนเด็กๆก็จะเรียกป้าตลอดตอนนี้เด็กๆไม่กล้าเรียกป้าแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะปัญหานี้มันจะแก้ได้จริงเหรออะไรแบบนี้ไง เป็นคนที่มีปัญหาหนังหน้าท้องนี่แหละก็อยู่กับหน้าท้องที่แบบย้วยหย่อนยานเนี่ยมา20 ปีแล้ว ตัดสินใจมาทำกับคุณหมอจำเพราะมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราน่าจะเปลี่ยนตัวเองได้แล้วแหละอะไรแบบนี้แล้วก็เชื่อในฝีมือคุณหมอเพราะว่าเราก็ได้ติดตามคุณหมอมาทั้งทางเพจต่างๆนะคะที่มีรีวิวของคุณหมอเนี่ยค่ะก็เหตุผลที่เลือกที่คิวคลินิกก็คือ1ก็คือฝีมือของคุณหมอแล้วก็ความปลอดภัยของคลินิกรวมถึงบริการต่างๆของที่นี่ด้วยอะค่ะ ก็ผลลัพธ์ก็เป็นตามที่เห็นเลยค่ะตอนนี้มั่นใจ 100% อะว่าเราแต่งตัวแล้วเราโอเคนะไปแบบคือแต่งตัวแบบไหนก็ได้ตอนนี้อะไรเงี้ยคือเราไม่ออกกำลังกายนะแต่พอหน้าท้องเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้นบุคลิกเราก็ดีขึ้นไงเรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก่อนจะไม่กล้าใส่หรอกเป็ดกางเกงยีนนะอย่างนี้เอวลอยอย่างนี้ไม่กล้าใส่แต่ตอนนี้คือแบบใส่ได้รู้สึกปกติไม่รู้สึกแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าใส่ไปแล้วมันไม่มีท้องออกมาคือตอนนี้ชุดไหนก็พร้อมค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทำนะคะคิดว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องหนังหน้าท้องแล้วก็มีความสามารถที่จะทำได้นะคะมีความพร้อมนะคะถ้ามาก็มาได้เลยอย่าทนรอเหมือนพี่20 ปีนี่เสียเวลาไปเลยมาเพื่อที่จะได้เปลี่ยนตัวเองได้อย่างที่ตัวเองพอใจ